มหามกุฏราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยของสงฆ์ไทยชื่อดังก้องฟ้า บริการพุทธศาสตร์ไปทั่วโลกา ผลิตบัณฑิตทางพระพุทธศาสนา เปี่ยมด้วยวิชาจารณะเหมาะสมงามดี
มหามกุฏราชวิทยาลัย เทิดคุณธรรมด้วยใจรักสามัคคี บำเพ็ญประโยชน์พุทธศาสตร์เพื่อชาติยอม
มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย เป็นสถาบันการศึกษา วิจัย ส่งเสริม และให้บริการทางวิชาการ ตามพระราชบัญญัติพุทธศักราช 2540 แก่พระภิกษุสามเณร แม่ชี รวมทั้งบุคคลทั่วไป โดยมุ่งเน้นการปฏิบัติภารกิจด้านผลิตบัณฑิต และงานทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ตามพันธกิจของมหาวิทยาลัย ซึ่งมีความสำคัญด้านพระพุทธศาสนาเป็นหลัก มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย เริ่มก่อตั้งในปีพุทธศักราช 2436 โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งวิทยาลัยขึ้น ภายในวัดบวรนิเวศวิหาร ได้พระราชทานนามว่า มหามกุฏราชวิทยาลัย เพื่อเป็นการเฉลิมพระบรมราชาภิไธยในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถวายเป็นพระบรมราชานุสรณ์เฉลิมพระเกียรติเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2436 สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ได้เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นครั้งแรก ครั้นเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2439 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงสถาปนามหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ให้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ ทรงอุทิศพระราชทรัพย์บำรุงประจำปี ต่อมาวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2488 สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ในฐานะนายกกรรมการมหามกุฏราชวิทยาลัยได้ประกาศให้เป็นสถาบันชั้นสูงในรูปมหาวิทยาลัยขึ้น ประธานชื่อว่าสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย จากนั้นในปีพุทธศักราช 2489 ได้ทรงประกาศใช้ระเบียบ และหลักสูตรปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิตหลักสูตร 4 ปี แล้วเปิดเรียนระดับอุดมศึกษาเป็นรุ่นแรก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2527 สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้ตราพระราชบัญญัติกำหนดวิทยาฐานะผู้สำเร็จการศึกษาเป็นปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิต จากนั้น สภาการศึกษา ได้จัดการเรียนการสอนเป็นลำดับมา วันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2540 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงลงพระปรมาภิไธย ให้เปลี่ยนชื่อสภาการศึกษาเดิมเป็นมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย มีสถานะเป็นนิติบุคคล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นการศึกษา วิจัย ส่งเสริม และให้บริการวิชาการ ด้านพระพุทธศาสนาแก่พระภิกษุสามเณรและบุคคลทั่วไป รวมทั้งการบำรุงศิลปวัฒนธรรม ตามพันธกิจของมหาวิทยาลัย ปัจจุบัน สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นนายกสภามหาวิทยาลัย สมเด็จพระญาณวโรดม ทรงเป็นอุปนายกสภามหาวิทยาลัย และ พระเทพปริยัติวิมล ดำรงตำแหน่งเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัย ปัจจุบัน มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ได้จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับปริญญาตรี ถึงระดับปริญญาเอก ทั้งนี้เพื่อเป็นการขยายการศึกษาของมหาวิทยาลัยออกสู่ภูมิภาค ปัจจุบันมีวิทยาเขตและศูนย์การศึกษาทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้น 7 วิทยาเขต 3 วิทยาลัย 14 ศูนย์การศึกษา วิทยาเขตศรีล้านช้าง เป็นวิทยาเขตลำดับที่ 7 ของมหาวิทยาลัย วิทยาเขตศรีล้านช้าง ตั้งอยู่ที่วัดศรีสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดเลย มีศูนย์การศึกษา 2 ศูนย์ได้แก่ ศูนย์การศึกษาชุมแพ ตั้งอยู่ที่โรงเรียนชุมแพศึกษา อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ศูนย์การศึกษาด่านซ้าย ตั้งอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพด่านซ้าย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สภามหาวิทยาลัยได้อนุมัติให้จัดตั้งเป็นวิทยาเขต เมื่อวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2538 ณ วัดศรีสุทธาวาส พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดเลย ได้รับเงินอุปถัมภ์เบื้องต้นจากมูลนิธิพระธรรมวราลังการ หลวงปู่ศรีจันทร์วรรณโพ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อขยายการศึกษาของมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ออกสู่ภูมิภาค 2. เพื่อจัดการศึกษาให้สนองนโยบายการศึกษาของคณะสงฆ์และรัฐบาล 3. เพื่อบริการการศึกษาและสร้างสรรค์กิจกรรมทางพระพุทธศาสนาให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย 4. เพื่อเป็นแหล่งวิจัยและแหล่งข้อมูลทางพระพุทธศาสนาภาคอีสานตอนบน และประเทศเพื่อนบ้านเช่นลาวเป็นต้น 5. เพื่อเป็นแหล่งสร้างสรรค์งานวิชาการและให้บริการวิชาการแก่ชุมชน 6. เพื่อทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม สำหรับการบริหารวิทยาเขตศรีล้านช้างประกอบด้วย รองอธิการบดี ผู้ช่วยอธิการบดี คณะกรรมการบริหารวิทยาเขต คณะกรรมการที่ปรึกษา ปัจจุบัน พระครูกิติสารสุมน ดำรงตำแหน่งรองอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภาสกรดอกจันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอธิการบดี ทางนี้ได้แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น3ส่วนได้แก่ 1. ศูนย์บริการวิชาการศรีล้านช้าง
มีพระมหาศรีไพรกิติมโนดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการ
2. สำนักงานวิทยาเขตศรีล้านช้าง มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระครูสุทัศน์ธรรมสุนทรดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขต และ 3. วิทยาลัยศาสนศาสตร์ศรีล้านช้าง
มีพระดร.วราวุฒิศรีลาวุโธดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยศาสนศาสตร์ศรีล้านช้าง
โดยศูนย์บริการวิชาการรับผิดชอบวิชาการด้านต่างๆ เช่น ฝ่ายฝึกอบรมพัฒนา งานประชาสัมพันธ์ งานวิจัย สถิติ สารสนเทศ งานห้องสมุด และงานโสตทัศนูปกรณ์และสื่อ ที่ผ่านมา ศูนย์บริการวิชาการ ได้จัดฝึกอบรมพัฒนาสัมมนาครูสอนพระพุทธศาสนาในโรงเรียน การเข้าค่ายคุณธรรม การสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น ส่วนสำนักงานวิทยาเขตศรีล้านช้าง ดูแลและรับผิดชอบงานทั่วไป เช่น ฝ่ายบุคคล การเงิน การบัญชี พัสดุ งานแผนและงบประมาณ งานสารบรรณ งานอาคารสถานที่ และงานยานพาหนะ ขณะที่ วิทยาลัยศาสนศาสตร์ศรีล้านช้าง รับผิดชอบงานด้านการศึกษา ในปัจจุบันได้แบ่งออกเป็น2ระดับได้แก่ ระดับปริญญาตรี และระดับปริญญาโท ในระดับปริญญาตรี ได้จัดการศึกษาออกเป็น3คณะ 10 สาขาวิชา ได้แก่ 1. คณะศาสนาและปรัชญา สาขาวิชาพุทธศาสตร์ 2. คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษ สาขาวิชาการประถมศึกษา และสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย 3. คณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐศาสตร์การปกครอง สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน สาขาวิชาการบริหารรัฐกิจ สาขาวิชาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ และสาขาวิชาการปกครองและพัฒนาท้องถิ่น ในระดับปริญญาโท ได้จัดการศึกษาแบ่งออกเป็น3สาขาวิชาได้แก่ 1. สาขาวิชาพุทธศาสตร์ศึกษา 2. สาขาวิชารัฐศาสตร์การปกครอง 3. สาขาวิชาการจัดการศึกษา ในปัจจุบัน ได้แบ่งระบบการศึกษาออกเป็น2ระบบคือ 1. การจัดการศึกษาในภาคปกติ จัดการเรียนการสอนในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 2. การจัดการศึกษาในภาคพิเศษ หรือภาคสมทบ จัดการเรียนการสอนในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ทั้งนี้เพื่อพัฒนาให้นักศึกษามีความรู้ความสามารถ และมีศักยภาพในการเรียนรู้ตลอดชีวิต สอดคล้องกับเกณฑ์มาตรฐานทางวิชาการ ตามเกณฑ์การจัดหลักสูตรของสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา วิทยาเขตศรีล้านช้าง มีความตระหนักดีว่า การสร้างคนให้มีความรู้ มีคุณธรรม เพื่อรับใช้สังคม ประเทศชาติ เป็นภารกิจหลักของมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีล้านช้าง ยังคงมีความมุ่งมั่นในการสะสม และแสวงหาความเป็นเลิศทางวิชาการ ผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิทยาการสมัยใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อบ่มเพาะนักศึกษาให้มีคุณภาพ เป็นผู้มีความรู้และความดีงามในการรับใช้ประเทศชาติ ให้มีความรุ่งเรือง รวมทั้งการสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชน จากก้าวแรกจนถึงก้าวปัจจุบัน ทุกย่างก้าวของมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีล้านช้าง ได้เดินทางมาด้วยความภูมิใจ เราจะยังเดินก้าวต่อไป ด้วยปณิธาน ที่จะทำให้สถาบันแห่งนี้ เป็นสถาบันการศึกษาแห่งภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิปัญญา และเป็นผู้นำทางการศึกษา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้สู่ชุมชน ภายใต้ปรัชญาที่ว่า ความรู้ดี ความประพฤติชอบ กอบด้วยวินัย วิจัยพัฒนา
ด้วย
แก้ปัญหาสังคม
ใช้หลักคือศีลสมาธิพร้อมทั้งปัญญา
กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา แต่คนดีก็อยู่กับเรา ไม่นาน โดนแรงเสียดทานท้อมจนพ่ายลา ใครโง่ไม่เป็นใครเด่นเกินไป ต้องโดนคนว่า ทำถูกใจช้ายังด่าทอ ใช้คนดีเปลืองฝืดเคืองคำชม ย้อนเรื่องทับถมถึงทนก็ท้อ เมื่อทำดียากใครอยากจะทำดีต่อก่อนที่คนดีจะท้อ จึงร้องขอแรงส่งมา โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี อยากให้มีคนที่ทำดี มากมายยืนหยัดสู้ไหวแรงใจมากมี กว่าจะเจอก็ยากนักหนา ควรรักษาให้ดี ใช้เพชรที่เรามีอย่างรู้ค่า โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครใครอยากทำดีโปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี